สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่คลิปแบบ Random กับแม่หมอ Toeyly กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะมาจ้าสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะจ๊ะก็เป็นหัวข้อที่ไปเช็คพลังงานความคิดของเขาคนนั้นกันเนาะกับหัวข้อที่ว่าตอนนี้นะคะณเวลานี้ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับเราอยู่ มาถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เขานะคะกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่คะชาว Random นี้ อ่ะแม่หมอขอ5ใบจ้ะ เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่คะ อ่ะใบแรกอะไรเอ่ยตกลงมานะคะ9ถ้วยนะ ใบที่2นะคะ4ถ้วย4เหรียญนะคะและอะไรเอ่ย5ดาบนะคะและสุดท้ายเป็นไร High Priestess นะคะได้สำรับเป็นอะไรเป็นอัศวินถือไม้นะคะนะ อ่ะมาดูกันตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวคุณคือต้องบอกก่อนว่าคนที่คุณมาถามถึงคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ผ่านความสัมพันธ์มาเยอะ มีตัวเลือกเยอะอะไรแบบเนี้ย ทีเนี้ยคุณน่ะก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา การที่คุณได้เจอกับเขาหรือได้คบได้คุยอะไรกันเนี้ยคุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาที่แบบว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ให้ใจคุณเต็มร้อยอะไรเงี้ยแต่เขาอะค่ะเคยแบบว่าเหมือนแบบ มองคุณเพื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆอะไรแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าเขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณเหมือนเขากำลังคิดและตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับคุณนะ เหมือนกับว่าเขาเริ่ม แม่หมอว่าคนชาว Random เนี่ยคุณอาจจะไปทำอะไรให้เขามีความรู้สึกหึงหรือหวงอะไรคุณแบบนี้บางอย่างบางคนอาจจะเพิ่งทะเลาะกันมาหมาดๆอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ทะเลาะกันเรื่องนี้แหละเรื่องที่คุณอาจจะไปทำให้เขาหึงหรือหวงประชดกันไปประชดกันมาอะไรแบบนี้เป็นต้นก็อย่างเช่นถ้าเขาเจ้าชู้มีตัวเลือกอะไรคุณก็อาจจะแบบทำประชดเขาอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเกิดการทะเลาะเกิดการงอนกันอยู่นะคะตอนนี้อาจจะมีคนที่งอนกันอยู่คนที่ไม่พูดกันแล้วเขาเหมือน มีความรู้สึกมีความคิดที่ว่าอยากมาง้อคุณอะอยากแบบทักหาคุณว่าเฮ้ยคุณแบบคุณทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยบางคนคุณอาจจะโกรธเขาเรื่องที่ว่าบางคนอาจจะเพิ่งอะเหมือนเพิ่งไปรู้ว่าเฮ้ยเราเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาเราไม่ใช่คนเดียวที่เขาคุยด้วยอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นบางคนน่ะอาจจะไปจับได้แบบเนี้ยมาว่าตัวเองกลายเป็นความสัมพันธ์หลบซ่อนอะไรเงี้ยก็เลยทำให้มีปากเสียงกันทะเลาะกันอะไรขึ้นมาจริงนะคะที่คุณน่ะเป็นตัวเลือกของเขาแต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณเหมือนแบบว่า เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกชัดเจนในจิตใจมากกว่าคนอื่นๆนึกออกไหมตอนนี้ยิ่งตอนนี้งอนกันโกรธกันนะเขาอะยิ่งชัดเจนในจิตใจมากขึ้นว่าเขาเนี่ยเห็นความสำคัญของคุณมากเขาไม่อยากให้คุณโกรธเขาอยากง้ออยากแบบดึงคุณกลับมาแบบหวงคุณไม่อยากให้คุณแบบหายไปจากชีวิตเขาอะไรแบบนี้ค่ะประมาณนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้คือเหมือนอยากง้ออยากทักหาคุณหวงไม่อยากให้คุณเนี่ยนะคะหายไปจากชีวิตนั่นเองจ้าแล้วคุณนะก็เป็นคนหนึ่งที่เขาแบบให้ความสำคัญมากกว่าคนอื่นๆเลยที่เขาแบบอาจจะเคยผ่านความสัมพันธ์มาหรือเป็นตัวเลือกเขาอะไรแบบนี้ค่ะเป็นต้นนะเนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่เขานะคะกำลังคิดเกี่ยวกับคุณอยู่ตอนนี้ทั้งหมดจ้านะ เรื่องราวจริงๆของใครเป็นยังไงบ้างนะคะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังไว้ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาละกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้มุมบนขวามือในคลิปนะจ๊ะอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมหรือชมคลิปแล้วพลังงานไม่ตรงหรือมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าใช่เรื่องของเราไหมนะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวของตัวเองเลยก็ทักมาได้จ้านะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะบ๊ายบาย